สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีน้ำเงินสีครามวันนี้มาไม่เห็นหน้าอีกหนึ่งวันนะคะ ค่ะนะคะ เนื่องจากว่าป้าหมอไม่ค่อยสบายค่ะเนาะดูไม่สวยไม่งามก็เลยไม่ออกจอนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าการทำนายยังคงชัดเจนเหมือนเดิม เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องนะนำไปปรับใช้ค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งอันนี้ก็ต้องขออภัย แล้วก็นะคะในส่วนของคอมเมนต์นั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหาใต้ช่องนิดนึงนะคะกำลังแก้ไขอยู่นะพี่น้องต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นก็ยังไม่เปิดก่อนนะคะยังทำไม่ได้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะนะยังไงแล้วก็รอเนาะถ้าต้องการจะคุยนะคะ ก็ทักไลน์มา ไอ ดี ไลน์มานะคะต้องการที่จะปรึกษาก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาเหมือนกันค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เอาละมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะรู้สึกว่าไพ่ขึ้นดีค่ะพี่น้องค่ะนะ ใบแรกก็จะเป็น สามเหรียญค่ะ ใบที่สองนะคะ ห้า นะคะห้าถ้วย และก็สี่ถ้วยเอ่อสี่ถ้วยนะคะและส่วนไพ่ทัก ส่วนไพ่ทักเดี๋ยวนะคะพี่น้องขานะบางครั้งเนี่ยมันก็จัดกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยจะลงตัว นะคิดว่าน่าจะเห็นไพ่ชัดนะคะแล้วก็สิบถ้วย ความหมายนะคะพี่น้องขาสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์กังวลในเรื่องการเงินและก็รอเงินอยู่นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ดูมีความรู้สึกว่าสิ้นหวังยังไง <laughs> ยังไงก็ไม่รู้เซ็งปิดนะคะว่าจะหายอดเงินเนี่ยมาแก้ปัญหาเนี่ย มาทางไหนได้บ้างหรืออย่างไรนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าพี่น้องวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะปกติก็เป็นคนที่ หาเงินนะคะทำงานเป็นแม่ทัพอยู่แล้วไม่ค่อยที่จะอยากจะขอความช่วยเหลือใครนะคะดูว่าถ้ามองดีๆนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะคนรอบข้างพร้อมที่จะยื่นถ้วยให้ ปรากฏว่าเราก็เกรงใจหรืออย่างไรเนี่ยป้าหมอแนะนำนะคะพี่น้องขานะถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามีกรณีอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ขาถึงเวลาที่เราจะต้องขอความช่วยเหลือละค่ะนะเกรงใจอยู่ไม่ได้ไม่งั้นเลยเราจะติดกับและเราจะตึงเครียดแต่ไพ่ทักดีบอกว่า คนที่จะช่วยเหลือก็คือคนในครอบครัวนั่นเองเพราะขึ้นสิบถ้วยนะคะเออญาติสนิทมิตรสหายคนรักลูกลูกหลานหลานเนาะ ก็จะเป็นคนที่จะช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์ชี้แนวทางเดียวคือเรื่องของการเงินค่ะเพราะว่าขึ้นไพ่ตัวตนคือเงินฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ใครท่านไหนที่กำลัง ตึงเครียดในเรื่องของการเงินอยู่ พี่น้อง ก็จะต้อง นะคะจะต้องขอความช่วยเหลือไม่งั้นมันจะไม่ทันการนะคะ เออเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์โอเคเรื่องเดียว นะส่วนเรื่องเงินดี เรื่องเงินอย่างเดียวพรุ่งนี้อ่าเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาเลย มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามห้าสี่หนึ่ง สามห้าสี่หนึ่งค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เอาละมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์มาแล้วแอนแอนนะคะอ่าไม่ต่างกับพี่น้องวันอาทิตย์สักเท่าไหร่ ดูว่าจะตึงเครียดหงุดหงิดนะคะไม่ได้ดังใจนะคะอ่าในส่วนของบริวารในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะพ่อแม่หรือคนที่เราจะต้องดูแลนะคะในความเป็นห่วงแต่พี่น้องวันจันทร์นะคะใครรอเงินอยู่ได้เงินนะคะในวันพรุ่งนี้นะเก้าเหรียญนะ อ่าเก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญนี่ก็คือหมายถึงว่าใครรอเงินอยู่ได้เงินสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเขาบอกว่า ถ้าจะได้ก็คือได้จาก นะคะได้จากคนที่จะช่วยเหลือเหมือนกันก็คือเป็นผู้หญิงนะคะใครที่ขอ เอ่อขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินสำหรับพี่น้องวันจันทร์ขอผู้หญิงเอาไว้เนี่ยมีโอกาสได้สูงนะคะในวันพรุ่งนี้ นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ อ่าส่วน นะคะส่วนในลักษณะของไพ่ทัก พี่น้องวันจันทร์ก็มีโอกาสที่จะเดินทางนะคะแก้ปัญหา หาหมอก็ได้แต่สำหรับหกดาบไม่น่ากลัวแล้วล่ะค่ะพี่น้องวันจันทร์ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายด้วยเงินเวลาใครมีปัญหาอะไรอยู่เวลาจะเป็นตัวเยียวยานะคะเวลาจะเป็นตัวเยียวยาเป็นอย่างดีเลยใครที่ไม่สบายอยู่ก็เริ่มที่จะหายแล้วใครที่จิตตกกุ้นคิดนะคะจะเป็นประสาทหลอนเหมือนป้าหมอตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะนะคะสำหรับไพ่นี้ถือว่าเป็นไพ่ที่โอเคมากอ่าถ้าพี่น้องวันจันทร์มาดูเลขนำโชค มีเลขห้าหกนะคะแล้วก็เก้าหก ห้าหกเก้าหกค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวัน อังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะไพ่ทักโอ้เรื่องของการงาน นะคะเป็นสเต็ปอย่างนี้ค่ะกิจการการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการก็มีโอกาส แต่ก็ต้องหนักนะคะพร้อมกับภาระที่จะต้องรับผิดชอบนะแต่ไม่เป็นไรค่ะให้งานดีงานเด่น โชคดีนะคะมีโชคมีลาภเข้ามือพี่น้องวันจันทร์แจ่มเออพี่น้องวันอังคารแจ่มมากเลยค่ะเนาะ แจ่มมากเลยนะคะอะไรที่สิ้นหวังไปแล้วจะกลับมามีความหวังใหม่โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะนี่ นะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดก นะคะเอาละนะดูว่ามันจะสวนกระแสค่ะไพ่ทัก พี่น้องวันอังคารฟังป้าหมอนะป้าหมอทำนายเรื่องเดียวพี่น้องวันอังคารหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่ สาธุ สาธุเลยนะคะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากค่ะแต่ต้องให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเนาะเอ็นข้อกระดูกค่ะนะอาจจะอักเสบได้และเราอาจจะจะต้องเจ็บนะคะจะต้องเจ็บโดยการที่ว่าเราอาจจะเดินเหินอะไรเนี่ยไม่สะดวกนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารค่ะเนาะเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้แต่ขอให้หมดทุกข์หมดโศกเพราะว่ามีหนึ่งเหรียญโตๆรออยู่นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขแปดหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้า แปดหนึ่งศูนย์ห้าค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน The Magician ขึ้นโอ้ยดีเลิศประเสริฐศรีคิดการอะไรวางแผนอะไรอยู่นะประสบความสำเร็จด้วยไพ่ The Sun พบทางออกทางสว่างนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์และในวันพรุ่งนี้มีการเดินทางออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะคะพี่น้องขานะเตรียมตัวเองด้วยนะคะใครที่ยังไม่ไม่มีแปลนก็อาจจะต้องโดนออกเดินทางอะนะคะอาจจะไปทำกิจทำการหรืออย่างไรขับรถขับราระวังนะคะคิดว่าน่าจะไปติดต่อเจรจาลูกค้า นะคะหาสินค้ามาจำหน่ายหุ้นส่วนดีมากนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน วันพุธกลางวันดีเลิศประเสริฐศรีนะคะระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงด้วยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเจรจาอะไรก็จะต้องมีข้อมูลให้ชัดเจนค่ะแต่ประสบความสำเร็จค่ะในวันพรุ่งนี้ มาดูเลขนำโชคค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งเก้า แล้วก็ห้าสาม หนึ่งเก้าห้าสามค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนนะคะ The Lover นะคะรู้สึกว่าจะ in love in love นะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมั่วมั่วอยู่กับเด็กหน่อยหนึ่งนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนแต่ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะดูว่าจะโดน เก็บตัว <laughs> ดูว่าจะโดนเก็บตัวนะคะและเก็บตัวอาจจะครบแล้วแล้วก็เริ่มที่จะทำงานหรือเริ่มโอกาส โครงการอะไรใหม่ๆนะคะโครงการอะไรใหม่ๆอย่างเช่นเริ่มงานใหม่ก็ได้หรือในสี่ดาบก็คือว่างงานอยู่พอสมควรและในวันพรุ่งนี้ก็จะไปทำงานแล้วล่ะค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเขาถือว่าดีส่วนสิ่งที่จะต้องบอกนะคะก็คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราในวันพรุ่งนี้ที่จะต้องเลือกเราต้องเลือกนะคะพี่น้องค่ะนะมีสองดาบอย่าลังเลสงสัยอย่าลังเลสงสัยเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จำเป็นที่จะต้องเลือกแล้วล่ะค่ะพี่น้องวันเอ่อพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะสองดาบเนี่ยแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะระวังเรื่องโควิดด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะเพราะว่ายังติดดาบอยู่นะเออเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหกสี่และก็หนึ่งสองหกสี่หนึ่งสองค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีสามดาบอกหักหรือเปล่า นะคะ อกหัก นะผิดหวังช่างมันเถอะนะผ่านไปแล้วแต่ในวันพรุ่งนี้เริ่มที่จะหาแนวทางใหม่โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินมองเงินอยู่กองอยู่ข้างหน้าทำเลยค่ะเนาะประสบความสำเร็จเงินมีอยู่จริงไม่ใช่หลอกลวงและได้ร่วมฉลองความสำเร็จแน่นอนคือพี่น้องวันพฤหัสบดี นะคะรออะไรอยู่ก็ได้แน่นอนค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จนะคะพี่น้องขาหน้าพี่น้องวันพฤหัสบดี ซึ่งป้าหมอคิดว่าไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสามดาบนั้นเราผิดหวังมาเยอะแล้วต่อไปเราก็จะเอ่อจะมีก็เรียกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วล่ะค่ะเนาะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามเจ็ดแปดสาม สามเจ็ดแปดสามค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะศุกร์ทุกวัน ศุกร์ทุกวันนี่ตอนนี้รู้สึกว่าให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะภูมิแพ้มานะคะแล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวระวังเรื่องของไวรัสร้ายด้วยนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะเออนี่นะคะแต่ ยังคงมีพลังยังคงที่จะทำงานลุยๆมีไอเดียนะคะมีไอเดียมีพรสวรรค์นะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามานะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ช่วยเหลือลาในวันนี้ในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันศุกร์อะนะคะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะ มีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นที่ดีนะคะไอเดียเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะคะมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์นะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะลางสังหรณ์แม่นๆ โอเคเลยค่ะนะในวันพรุ่งนี้ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันศุกร์อ่ะจะโอเคมากเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเอาอย่างนั้นกัน เออนะมาดูเลขนำโชคค่ะหนึ่งสอง แล้วก็ห้าสองหนึ่งสองห้าสองค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้นะคะเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องได้ด้วยนะคะ Temperance แล้วก็การเงินในวันพรุ่งนี้ก็ดีนะคะทำอะไรไว้ก็จะเลื่อนเป็น step นะคะหรือมีเม็ดเงินเข้ามาแล้วหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแต่ว่าหาได้ก็จะต้องใช้ไปนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางในระยะเอ่อเร็วๆนี้ได้ด้วยนะคะคือจะต้องมีค่าจ่ายมีรายจ่ายนะได้มาก็ก็จะต้องยังคงเป็นเงินหมุนอยู่แล้วก็ใช้เยอะนะคะนะแต่ยังไงแล้วเนี่ย ประคับประคองไปได้ค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะยังขึ้นอัศวินถ้วยยังมีบริวารซึ่งอาจจะให้ความช่วยเหลือพี่น้องได้อยู่นะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะนี่นะคนรักด้วยอะไรด้วยนะพี่น้องวันเสาร์บางท่านอาจจะออกรถใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะโชคดีในเรื่องของพาหนะนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะเอ่อดูว่าการปรับเปลี่ยนในในเที่ยวนี้เนี่ยถ้าจะปรับเปลี่ยนในเรื่องที่อยู่อาศัยหรือตำแหน่งงานหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องวันเสาร์ก็ รู้สึกว่าจะดีกว่าเดิมนะคะพี่น้องนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งสี่ แปดห้า หนึ่งสี่แปดห้าค่ะเอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยนะคะพี่น้องนะสวัสดีค่ะ